ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ณหอประชุมกลางวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดโดยมีข้าราชการทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี ร้อยเอ็ดจัดโครงการจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดวัดบ้านเปลือใหญ่เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ร้อยเอ็ดจัดโครงการจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ดเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานเพื่อนำไปจัดสรรให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประกอบด้วยหน้ากากอนามัยจำนวน 10,000 ชิ้น หน้ากากเลนใส 120 ชิ้น และชุดป้องกันร่างกายจำนวน 50 ชุด โดยจะสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2563 ที่วัดเหนือตำบลในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดมอบเป็นทุนอุปการะแก่เด็กยากจนและด้อยโอกาสที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปีจำนวน 193 ทุนทุนละ 1,500 บาทรวมเป็นเงิน 289,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับมูลนิธินาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซมองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดแขวงทางหลวงร้อยเอ็ดหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดสมาพันธ์รถตู้แห่งประเทศไทยพร้อมด้วยผู้มีจิตอันเป็นกุศลได้ร่วมสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำเป็นศูนย์อบรมปฏิบัติการผลิตหน้ากากอนามัยภายใต้ชื่อโครงการเมื่อชาติมีภัยร่วมใจต้านภัยโควิด -19 เพื่อให้ประชาชนสามารถทำหน้ากากอนามัยใช้ได้ด้วยตัวของเขาเองทำเองได้ใช้เองได้โดยใช้วัสดุผ้าพื้นบ้านโดยการคาดหวังให้มีราษฎร1คนมีหน้ากากอนามัยใช้อย่างน้อย3ชิ้น นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดโดยเฮลิคอปเตอร์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามสถานการณ์ข้าวในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ในช่วงที่ขณะนี้ราคาข้าวเพิ่มขึ้นแต่จังหวัดร้อยเอ็ดยังคงสามารถตรึงราคาไว้ได้ด้วยระบบสหกรณ์พร้อมพัฒนากระบวนการผลิตได้ข้าวที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ร้อยเอ็ดปลอดผู้ป่วยโควิดผู้ว่าราชการจังหวัดชื่นชมทีมนักรบสีขาวในโรงพยาบาลร้อยเอ็ดรักษาผู้ป่วยโควิด -19 หายทั้ง 3 ราย ด้านโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพัฒนาระบบบริหารจัดการเพื่อรองรับผู้ป่วยโดยเปิดคลินิกโรคระบบทางเดินหายใจโดยจัดบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว One Stop Service เพื่อคัดกรองวินิจฉัยและดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอาการระบบทางเดินหายใจไม่ให้ผู้ป่วยที่เข้าข่ายเฝ้าระวังไปปะปนกับผู้ป่วยทั่วไปเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อที่ตึกกินรีตามมาตรฐานทางการแพทย์และหลักการควบคุมโรคสากล โรงพยาบาลร้อยเอ็ดสร้างนวัตกรรมรถคุณหมอโรบอท 101 ร้อยเอ็ดใช้สื่อสารระหว่างแพทย์พยาบาลเภสัชกรกับผู้ป่วยโควิด -19 ลดความเสี่ยงการติดเชื้อมูลค่าเพียง 20,000 บาทและยังสามารถลดต้นทุนการซื้อชุด PPE และยังสามารถลดต้นทุนชุด PPE รวมถึงการที่ช่วยป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ลดการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 และโรคติดเชื้ออื่นๆโดยตรงโดยที่ยังสามารถให้การรักษาตามมาตรฐานได้เหมือนเดิม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดวิดีโอคอลให้กำลังใจชาวร้อยเอ็ดที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่โรงแรมเดอะเบสโฮเทลถูกกักกันตัวตามมาตรฐานสากล 14 วันให้ปลอดภัยก่อนกลับเข้าสู่ครอบครัวอันเป็นที่รักขณะนี้กลับสู่ครอบครัวครบทุกคน ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดปล่อยแถวระดมการบังคับใช้กฎหมายตามพรก.บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2563 โดยร่วมกับฝ่ายปกครองกอรมน.ร้อยเอ็ดเพื่อเพิ่มความเข้มในการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะการบิดเบือนข้อมูลการหลอกลวงการกักตุนสินค้าการขายสินค้าเกินราคาหรือสินค้าไม่ได้มาตรฐานเพื่อไม่ให้เป็นการซ้ำเติมประชาชน ร้อยเอ็ดมอบเมล็ดพันธุ์ผักให้ผู้แทนสตรี 20 อำเภอตามโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัยภายใต้แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อความมั่นคงทางอาหารขานรับนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดลุยพื้นที่ตรวจสอบการติดตามการดำเนินโครงการแก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จากปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยที่อำเภอจังหารอำเภอโพชัยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดอำเภอเมยวดีและอำเภออาจสามารถเนื่องจากได้มีความห่วงใยเกษตรกรในการเข้าฤดูฝนใหม่เกรงว่าจะมีการดำเนินการไม่แล้วเสร็จตามที่กำหนดซึ่งจะส่งผลต่อการกักเก็บน้ำจากน้ำฝนเพื่อใช้ในการทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในการทำการเกษตรในปีนี้ ดร.รณวริศ ปริยฉัตรกูล สมาชิกวุฒิสภามอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยติดเตียงในอำเภอโพชัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป้าหมายจำนวน 320 รายโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติพร้อมภาคีเครือข่ายมอบให้สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา 4 เป็นตัวแทนมอบเงิน 40,000 บาทพร้อมน้ำดื่มให้แก่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเพื่อเป็นทานน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 ธนาคารออมสินร้อยเอ็ดมอบเจลแอลกอฮอล์จำนวน 4,000 หลอดโดยมอบให้จังหวัดร้อยเอ็ด 2,000 หลอดและมอบให้โรงพยาบาลร้อยเอ็ดจำนวน 2,000 หลอดเพื่อเป็นทานน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพลังงานมอบเครื่องกดเจลล้างมือจำนวน 30 เครื่องเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดมูลนิธิบุญโกศลวัดวิมลนิวาสจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหน้ากากผ้าจำนวน 18,000 ชิ้นพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่วัดและคณะสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อใช้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของพระสงฆ์และญาติธรรม มูลนิธิเจ้าปู่กุดเป่งร่วมกับเพื่อนรุ่นพ.ศ. 500 แจกข้าวกล่องและไข่ไก่ร่วมทานน้ำใจสู้โควิด -19 ณ เทวสถานมูลนิธิศาลเจ้าปู่กุดเป่งอำเภอโพนทองในช่วงก่อนเที่ยงของทุกวันเริ่มตั้งแต่ 11 น.เป็นต้นไประหว่างวันที่ 20 เมษายนถึงวันที่ 9 พฤษภาคมนี้และ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดปรับลดอัตราดอกเบี้ยช่วยเหลือประชาชนช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด -19 โดยจำนำทรัพย์สินไม่เกิน 5,000 บาทจ่ายดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 0.125 บาทหรือครึ่งสลึงเกิน 5,000 บาทเสียค่าดอกเบี้ยร้อยละ 1 บาทขยายระยะเวลาในการไถ่ถอนจากเดิมกำหนดไถ่ถอน 4 เดือนกับ 30 วันได้ขยายเวลาเพิ่มขึ้นอีก 30 วันรวมทั้งสิ้นเป็น 6 เดือนเตรียมพร้อมเงินทุนหมุนเวียนกว่า 170 ล้านบาทเพียงพอกับการรองรับประชาชนที่มาใช้บริการได้อย่างแน่นอน
กาชาดจังหวัดทุกๆคน มีจิตกุศลและศรัทธา จะช่วยเหลือทุกชีวิตด้วยใจเมตตา เรื่องใดที่หนักหนาจะทำให้มันผ่อนคลาย